สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิม วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องความไวเมาส์นะ ตามดังค่านะ ของผมจะใช้เป็น ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะ มันต่างกันยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายในเกมให้ดูนะครับ เรากดไปกัน เอ้ยช้าจริงเนี่ยมาละ
Okay, okay, let's go.
มันก็แหลกๆเล็กน้อยนะอัดที่บ้าน โอ้โอ้ อืมโอเค เอานะฮะ เรื่องความไวเมาส์นะฮะสำหรับผมนะฮะ เกี่ยวกับการคุมปืนไหม ใช่ครับ ผมว่าเกี่ยวนะ เพราะว่าความไวเมาส์น้อยปุ๊บ จะคุมปืนได้ง่ายกว่านะครับ อย่าสักที เรามาเล่น
Chain headshot. Chain headshot.
เอานะฮะ ความไวเมาส์น้อยนะครับ จะง่ายต่อการคุมปืนนะฮะ แต่เวลาคุณเล่นอย่างเงี้ยปุ๊บ เวลาคุณหันปกติ ถ้าเกิดเป็นความไวเมาส์ไวๆหันปุ๊บ มันก็จะมาอย่างนี้ แต่ผมหันน้อยมันก็ต้องหมุนหลายๆที ต้องฝึกกด F เป็นตัวช่วยนะ มันต่างกับการคุมปืนยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองปรับ เออ อ่า สมมติว่าคุณปรับไปเจ็ดสิบห้านะครับ โอ้ย ไว โอ้ เช็ด ปุ๊บ อื้อหือ ไวแท้เนาะ ผมแรกนะ ไม่ ผมไม่คุมให้ดูแล้วกัน ความไวเมาส์นะฮะ ก็เกี่ยวกับเวลาคุมปืนเหมือนกัน แล้วแต่คนถนัดด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดความไวเมาส์มากปุ๊บ เวลาคุณคุมปืนอย่างเงี้ยครับ คุณยิงอยู่ปุ๊บ ถ้าเกิด มือคุณขยับแค่นิดเดียวนะครับ มันก็จะเบี้ยวออกได้นะครับ เช่นประมาณว่าคุณยิงอยู่ตรงนี้ แล้วยิงคุมปุ๊บ มือคุณสะกิดนิดเดียวปุ๊บ เป้าจะไปทันทีนะฮะ จะเขว หมดเลยนะ ต่างกับการที่คุณเล่นความไวเมาส์ลดลงนะฮะ ผมปรับลงมาเลย เป็นเท่าเดิมเลย อ่าวันนี้ก็ได้ พอปรับต่ำลงนะครับ พอยิงปุ๊บปืนมันจะง่ายครับ เพราะว่าเราเวลาเราหันปุ๊บมันจะช้าอยู่แล้ว ก็จะง่ายต่อการคุมนะ อันนี้ก็เกี่ยวที่ฉายาที่ใส่ด้วยนะฮะ แต่ส่วนตัวผมนี่ใส่ลั่นสี่ ก็คุมยากนิดนึง แต่ก็ต้องฝึกนะ ก็ประมาณนี้นะครับ คือต่างกันตรงที่ความไวเมาส์เร็วนะครับ เวลาคุมปืนนะ ถ้าเกิดคุณคุมพลาด เมาส์ก็จะหลุดง่ายกว่า เพราะว่าความไวเมาส์มันไว แต่ถ้าเกิดคุณความความไวเมาส์ช้านะ คุมจะง่ายกว่านะ แต่ก็อาจจะไม่ถนัดนิดนึง คุณก็ต้องขยายพื้นที่ในการสะบัดเมาส์ เช่นนี้ปุ๊บ ผมก็สะบัดนะ เพราะว่าจะให้หันตามเมาส์งี้ ไม่ไหวไม่ทัน แล้วก็เป็นตัวกด F เป็นตัวช่วยนะ เล่นถ้าเกิดความไวเมาส์ต่ำๆก็ ดักรอได้นะ หันรออะไรได้หมดเลย แล้วก็อีกเรื่องนะครับ เป็นมุมมอง บางคนถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ผมเห็นถามกันในกลุ่มเยอะแยะนะแต่ไม่ได้ถามผมนะ ถ้าเกิดคุณเล่นมุมมอง แปดสิบ นะครับ นี่ มันจะมองระยะได้กว้าง ถ้าลองลดมุมมองดู อ่ะสมมติผมลดไปแล้วครับ หกสิบแล้วกัน สังเกตดูครับ มันใกล้ใช่ไหมครับ ใช่ มุมมองมันแลใกล้ขึ้น นะ บางคนก็อาจจะถนัดอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นผมแนะนำจะให้เป็นกว้างๆไปเลย เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ นะครับ ก็กำลังดี ถ้าเกิดบางคนบอกไม่ใกล้นี่ สามห้าเลยตามสุดละ มึงเอ้ย อาร์คซูม ดู นี่ผมไม่ได้ซูม นี่ซูม ซูมอันนี้นะ แม่ ทำเหมือนเดิมดีกว่า อ้าว โอเค หรือ ก็เป็นประมาณนี้ เจ็ดห้า แปดสิบ ก็แค่เพิ่มหน่อยเดียว นะครับ มันจะมองระยะ เวลาเล่นจะมองได้กว้างกว่านะ แต่ก็ต้องตาไวอยู่นะ เวลาเล่น หรือจะทำอะไร ครับ ก็สรุปเรื่องความไวเมาส์นะครับ ยิ่งความไวเมาส์ช้านะครับ ก็จะดีต่อการคุมปืนนะครับ ความไวเมาส์ใครเล่นไวๆก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนถนัดเลยนะครับ แต่ความไวเมาส์ไวกว่าปุ๊บคุมโอกาสหลุดก็เยอะกว่า ของผมก็เล่นที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะกับเรื่องความไวเมาส์ อยู่ที่ฉายาที่แต่ละคนจะใส่ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็มาเพียงแค่นี้ครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ